สนุกสุดแสนดูดวงเนรมิตเฮ
สนุกสุดแสนดูดวงเนรมิตเฮ้ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู ลืมแนะนำตัวโบค่ะ
เอมี่ค่ะ
ค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
ค่ะ และนี่ก็คือดวงความรักความสัมพันธ์ครึ่งเดือนหลังของมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นดวง general ดวงทั่วไป อย่าเอามาตัดสินในชีวิตนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงของคุณแค่คนเดียว
อืม
จนกว่าจะมีการไลน์มาดูดวงส่วนตัวกับพวกเรา
ดูดวงส่วนตัว ใช่ แต่ว่า เออเรามาดูไพ่ชาวราศีธนูแล้วเครียดมาก เนาะเครียดมากเลย
อืม
ตอนนี้เปิดมาสิบใบแรกนี่แบบ หาคำตอบไม่ได้ว่าคุณเครียดเรื่องอะไรแต่เครียดจัด
ต้องเปิดต่อเครียดจัดเพราะว่ามีแปดดาบ เก้าดาบ สิบดาบ ไพ่ดาบมาแบบเต็มอัตราเต็มกำลัง
อืม ใช่ ใช่
ฮ่า คุณ คุณ คุณเหมือนแบบ คล้ายๆเหมือนกันคล้ายๆ เอ่อ ชาวราศีที่แล้วราศีอะไรนะ
ราศีพิจิก
ราศีพิจิก เพียงแค่ว่าคุณไม่ได้มีคนที่คนใหม่เข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกดี อันเนี้ยความสัมพันธ์มีปัญหาด้วย ด้วย personal ของคุณเอง มีทัศนคติการสื่อสารที่ไม่ ไม่เข้าใจกันเลยอะค่ะ มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปได้แบบเครียดอะ
อืม
สร้างความเครียดให้กันและกัน
ใช่
อืม ซึ่งคุณเองพยายาม balance เหมือนกันนะ คุณแบบ คุณไม่อยากที่จะเอาชนะเขาอะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มัน มันไปกันได้ต่ออะ ไม่เห็นจะต้องเอาชนะกันเลย ฉันยอมก็ได้
อืม
มันไม่ต้องทะเลาะกันหรอก อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งเข้าใจว่าฝ่ายนั้นน่ะ เป็น Queen of Swords ไง ค่อนข้างหัวแข็ง อืม แบบค่อนข้างที่จะตัวตนสูงนิดนึง อีโก้นิดนึง
อืม อืม
อือฮึ ซึ่งอาจจะเป็น vice versa ก็ได้ คุณก็อาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ แล้วซึ่งอีกคนนึงแบบ
อืม
เขาเหนื่อยอ่ะ
เขาเหนื่อยมากๆเลยแหละ
อืมมันเป็นไพ่ความเครียด สร้างความเครียดให้กันและกัน
ใช่เหมือนคุณมีปัญหาขัดแย้งกันเยอะมาก
ตลอดเวลาอืม
ทุกๆเรื่อง เหมือนคุยอะไรก็ไม่เข้าใจกันเลย
อืม อืม
คุยอะไรก็มีแต่ปัญหา
พยายาม พยายามแล้วนะ เหมือนต่าง ต่างฝ่ายต่างจะเอาชนะกัน แต่ว่า
อืม
มันมีคนคนหนึ่งที่ไม่อยากจะเอาชนะแล้วอะ มันไม่อืม
เหนื่อย
มันเหนื่อย มันเหนื่อย <sighs> อ่านไพ่เราก็ยัง ยังเหนื่อยแทนเลยนะเออเพราะว่าไพ่ดาบ
เหนื่อยแทนเพราะว่ามันโอ้โห ออกมาทุกข์ทรมานเหลือเกินคุณ
อืม
เนาะ แล้วเขาคนนั้นคิดยังไงล่ะคะน้องโบตอนนี้
เขาคนนั้นนะคะ มีไพ่อัศวินถือไม้เข้ามา Queen of Wands เข้ามา Queen of Pentacles เข้ามา แล้วก็ Hangman เขาเองก็ทำ ทำอะไรไม่ได้อะ ไม่ action
ใช่
เพราะว่าเขาคิดว่าเขารู้สึกว่าเขาทำทำ
เขาทำได้หมดแล้ว
ทำ ทำเต็มที่แล้ว ทำสู้ไปหมดแล้วนะคะ
อืม อืม
จริงๆ คนคนนี้โบบอกเลยว่ามันมีสองบุคลิกในตัวเอง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะดูเป็นคนเอาแต่ใจ งี่เง่า หัวแข็งไม่ฟัง
อืม
แต่อีกแง่หนึ่งเขาก็ดูแล
ใช่ อาจจะเป็นคนที่ปากร้าย
ดูแลคุณ
ปากบ่นแต่มือทำเคยได้ยินเคยเห็นไหมคุณเหมือนแบบบางทีคุณแม่นะบ่นนู่นนี่นั่นเหนื่อยแต่แบบทำกับข้าวให้ลูกกิน
อืมอืม อืมอืม อืม อืม ใช่ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งพลังงานของการบ่นกัน
อืม
การขัดแย้งเนี่ย มันสร้างความเครียดในคุณไง
อืม
อืม
ใช่ ซึ่งอันนั้นบางทีบางทีเรามองแต่สิ่งที่เขาพูดอะแล้วมันทำให้เราเครียด
อืม
แต่บางทีเรามองไม่เห็นถึงการกระทำที่ซ่อนอยู่ตรงนั้น
อืม อืมอืม
ซึ่งไม่ว่าเขาอาจจะซักผ้าทำงานบ้านหรือเตรียมของหรืออะไรต่างๆที่เป็นการใส่ใจคุณแหละ
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเลยก็แล้วแต่แต่เขาอะจริงๆเขาดูแลคุณอยู่นะ
อืม โบไม่ได้มองว่ามันหมดรักนะ มันยังมีไพ่ความรักอยู่ ยัง ยัง ยังอยากที่จะรักษากันไว้ มันมีไพ่สองเหรียญเข้ามานะคะ มันเป็น มันเป็นนิสัยส่วนตัวมากกว่า ที่มันยังสามารถหาจุดลงตัวไม่ได้ว่าจะอยู่ด้วยกันยังไงให้มัน
อืม
work
อืม
อืม แต่ในเรื่องแบบหมดความรักหมด passion ต่อกันไม่ มีอัศวินถือไม้อยู่
พี่มองว่ามันเป็นเพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่เติมเต็มเขาหรือเปล่า
อืม
ไม่เขาก็เราไม่เติมเต็มกันเราอาจจะไม่เติมเต็มเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าพอเวลาที่เราไม่เติมเต็มกันเราเอาชนะกัน
อืม
เราเอาชนะกันเพื่อเรียกร้องอะไรบางอย่าง แต่จริงๆการเอาชนะนั้นไม่ได้ทำให้เราได้ผลลัพธ์ในแบบที่เราต้องการ
อืม
แล้วมันก็บ่นเกิดการบ่นเกิดการว่าเกิดการทำให้เธอผิด
อืม
เมื่อฉันทำให้เธอผิดอีกฝ่ายหนึ่งถูกทำให้ฉันผิดฉันก็รู้สึกฉันไม่อยากจะเติมเต็มฉันไม่อยากจะทำอะไรดีๆแล้วเพราะฉัน
อืมอืม
ผิดทำแล้วก็ผิด
อืม
อย่างเงี้ยอืม
เอาคำนะ มันมีการเดินจากไปจากกันสูงมาก เพราะฉะนั้นนะ โบบอกว่าในเมื่อเรารู้แล้วนะว่า
ใช่
ว่าเอาคำมันจะแนวโน้มมันเป็นประมาณเนี้ย คุณสามารถแก้ไขได้นะคะ
อืม
อืม มันมี มันมีการเดินจากไปอย่างกระทันหัน เพราะว่าเนี่ยแหละ มัน มันคุยกันไม่เข้าใจ
ใช้อารมณ์กันน่ะเราใช้อารมณ์กันเยอะมาก
อืม บางอย่างนะ มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว เหมือนแบบ มันมีคนนึงไม่รอเวลา เหมือนแบบอยากจะเอาคำตอบเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ต้องได้เดี๋ยวนี้ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอีกคนนึงอาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้หรือทำให้อะไรในตอนนี้นะคะ
ใช่ จะคาดคั้นเอาคำตอบหรือจะต้องการฉันต้องการสิ่งนี้จะต้องได้เวลานี้เท่านั้น
เจ็บ เจ็บนะ เจ็บเจ็บ เจ็บทั้งคู่
อืม ลองดูซิคุณทำอะไรกับมันได้บ้างยอมกันหน่อยไหม
อืม
คุณถ้าคุณสูญเสียกันและกันไปคุณจะเสียใจไหม
อืม Page of Wands ไหน อืม มันยัง มันยังมีการ มันยังมีการอยากที่จะยื่นความสัมพันธ์แบบนี้ สิ่งดีๆให้กันอยู่ แต่คือเหมือนตอนเนี้ย มันมีคนหนึ่งที่อีโก้แรง อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ซึ่งเขาแบบ เฮ้ย มันเลยทำให้มันเหนื่อยแบบนี้ไง
อืม
ขอคำแนะนำ
แต่ไพ่เอาคำนี่ค่อนข้างจะนำทางไปทางที่จบนะคุณเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากจบเนี่ยคุณต้องรีบรักษาความสัมพันธ์นี้ดี
อืม อืม ทั้งมีไพ่เดย์ทั้ง Tower เลยอะเข้ามา
ๆใช่
Five of Cup ด้วย Energy ไพ่ไม่ค่อยดีนะคะ เอาคำ
แล้วคุณหรือเขาอาจจะพูดอยู่พูดว่าฉันอยู่ในจุดที่ทำอะไรไม่ได้
ใช่ใช่ อ่ะไพ่แนะนำให้กับชาวราศีธนู Eight of Wands Eight of Wands <laughs> Page of Cups
The Hierophant
Hierophant
Page of Cups
อยู่กับตัวเองไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆยื่นหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ ในกรณีถ้าเกิดคุณอยากที่จะรักษามันไว้ ซึ่งโบมองว่าธนูอ่ะ ถ้าเกิดได้ไพ่ห้าดาบเข้ามาเนี่ย เขาอยากที่จะรักษาไว้อยู่แล้ว
อืมพี่ว่า
อืม
Hierophant นี่ก็บอกว่าให้ใช้สติ
ใช่
ใช้สตินะ
อืม
ใช้สติมีสติ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราไม่มีสตินะคุณ
อืม
เราคิดว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ย เราตั้งใจ
อืม
ให้ที่จะพูดแล้ว แต่จริงๆเรายังไม่มีสติเลยด้วยซ้ำว่าสิ่งที่พูดเนี่ย
อืม
มันจะทำให้ได้ผลลัพธ์ในแบบที่ เฮ้ย ฉันจะได้สิ่งนั้นกลับมาเพราะฉะนั้นนั่นแหละ
อืม โอเค
ใช้สติให้มากๆ
ในเมื่อมันมีแนวโน้มที่จะเป็นเดทใน outcome อะนะคะ แต่ว่าในการใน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 ส่วนของคำแนะนำมันก็มีหนึ่งไม้เข้ามาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่จบไปมันสามารถเริ่มใหม่ตอนนี้ก็ยังทัน ก็ยังทันนะ
คุยกัน
คุยกันดีๆ แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กัน คือเหมือน คือเหมือนตัดเรื่องอารมณ์ออกไป หรือเหตุผลอะไรบางอย่างที่ยอมกันได้ก็ยอม
อืม
อืม
ใช่ เราลองหันมาคุยกันดีๆ เอาอารมณ์ความรู้สึกวางข้างๆ เราเคยพูดเสมอนะคะ ทุกคลิปเลยว่า เวลาที่เราเจอไพ่ที่แบบเรามีปัญหากัน อยากให้อารมณ์ความรู้สึกวางไว้ข้างๆ
อืม
เพราะตอนนั้นคุณกำลังลืมไปเลยว่าคุณรักกัน
อืม
คุณกำลังจะเอาชนะกันอย่างเดียว พอคุณเอาอารมณ์เข้ามาเอาชนะกันอย่างเดียวเนี่ย มันทำให้ความรักที่มีอยู่มันพัง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นวางลงแล้วก็เอาปัญหามาคุยกัน เช่น เอ้ย ฉันต้องการอันนี้ เธอต้องการอันนั้น เอ้ย วันนี้ฉันยอมกินแบบที่เธออยากกิน
แต่
วันนี้เธอ พรุ่งนี้เธอจะยอมกินในแบบที่ฉันจะกิน
แต่ว่าถ้าธนูอะทำทุกอย่างแล้ว และอีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้ความร่วมมือล่ะคะเจมี่ทำยังไง
ถ้าไม่ให้ความร่วมมือเราก็ต้องปล่อยวาง มีแค่นั้นค่ะเพราะว่าถ้าถามว่าเรา
เออ
เราไม่สามารถบังคับให้ใครเป็นในแบบที่ ที่ ที่เราต้องการได้
อืม
จริงๆคุณลืมไปหรือเปล่า วันแรกที่คุณรักกันน่ะ คุณรักเขาเพราะอะไร
อืม อืม
วันนี้ที่คุณอยู่กับเขา คบกับเขามานานแล้วพอสมควรน่ะ
อือฮึ
ตอนนี้คุณกำลังมองเขาเป็นปีศาจนางมารร้ายหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า
อืม อืม อืมอืม
คุณลืมไปหรือเปล่าว่า เอ๊ะ วันแรกที่เรารักเขาเนี่ยเพราะอะไร
อือฮึ
เราลองกลับมานึกถึงคนนั้นดีไหม
อืม
คนที่ฉันเจอเธอในวันแรกแล้วเธอเจอฉันในวันแรก ทำไมเราถึงตกหลุมรักกันล่ะ แล้ววันเนี้ย
อืม
what happened อะไรเกิดขึ้น ทำไมเธอถึงแปลงร่างล่ะคะ
อืม
มีอะไรบางอย่างไม่เติมเต็มเธอหรือเปล่าคะ
ซึ่งจริงๆไพ่ใบเนี้ยไม่เคยกลับหัวเลยนะ ไพ่เราอ่ะเราจะเรียงไพ่ใหม่ตลอดเลย
ใช่
อ่ะฮะ แล้วซึ่งแบบมันกลับหัวเองแสดงว่ามันมีนัยยะ แล้วไพ่ใบเนี้ยมันคือหมายความว่าแบบไม่ยอมแพ้ ไม่เห็นจะต้องทะเลาะกันเลย เห็นไหม
ใช่
อืม ก็นะ สู้ๆนะคะ ชาวราศีธนู
ถูกต้อง ถ้าคุณจะเอาชนะกันความรักมันก็จะพังลงนะคะอย่าลืม
อืมอืมฮึ
ได้เลย ก็คลิปชาวราศีธนูก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกด
กระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเราสองคน รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ แล้วก็ยังรับเหมือนเดิมนะคะสำหรับหนึ่งปัญหากวนใจที่ขายดีมากในตอนนี้นะคะ
ใช่ ก็ทุกการดูดวงนะคะ หนึ่งการดูดวง ลูกดวงเข้ามาดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า บาท หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราจะแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อไปทำบุญให้ลูกดวงทุกท่านในทุกๆเดือนนะคะ
อืม นอกจากจะได้ทำบุญแล้วยังได้บุญ เอ้ยนอกจากจะได้ดูดวงแล้วยังได้บุญอีกเออ
ได้ ดูดวง ใช่ เนาะ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย